สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพาเฮ็ดอีหยังอีกแท้แน่ อันนี้คืออีหยัง อันนี้คือถั่วเขียวนะคะ อันนี้คือซึ้งค่ะ ซึ้ง อันนี้คือถั่วเขียว มาถ่าเบิ่งกันว่าสิเฮ็ดอีหยัง ถั่วเขียวของเฮาสิกลายเป็นถั่วงอกบ่เนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นซึ้งนะคะ รองด้วยนี่ kitchen paper นะคะ หรือว่ากระดาษที่ใส่ในครัวเนาะ แล้วก็ถั่วเขียวนะคะ มันเหลืออยู่ครึ่งถุง บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังกิน ก็เลยเอาแช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เฮาสิเพาะถั่วงอกกัน นี่ แช่น้ำมันก็จะแตกๆ แบบนี้จ้ะ ก็จะเอาไปโรยลงบนซึ้งแบบนี้นะคะ นี่ โรยลงไป น่าจะได้ประมาณสองชั้น แล้วก็เอากระดาษที่เฮาใส่ในครัวนะจ๊ะ ห่อลงไป เรียบร้อยแล้วจ้า นี่แบบนี้นะคะ แล้วเฮาก็สิปิดด้วยกระดาษทิชชู่แบบนี้อีกรอบนึง ปิดฝาไว้นะคะ พรมน้ำมื้อละหนึ่งครั้ง เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งว่าถั่วเขียวของเฮาสิกลายเป็นถั่วงอกบ่จ้า